สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์นะครับวันนี้ครับจะนำเสนอเรื่องราวของไอ้แรดดงนะฮะ เหนือธรณีวอทวีเกียรติหรือว่าเหนือธรณีทองราชาเดิมนะฮะ ก็เหนือธรณีเนี่ยเป็นนักมวยไทยฝีมือดีนะครับเรียกได้ว่าฉายาไอ้แรดดงนี่ไม่ได้มาแบบง่ายๆนะฮะต้องเดินบทขยี้ดุดันนะแล้วก็เหนือธรณีครับ ไปเป็นครูมวยเป็นเทรนเนอร์ให้กับ masato ครับซุปเปอร์สตาร์มวย K-1 Max ชื่อดังของญี่ปุ่นนะฮะเรียกได้ว่าตั้งแต่ไฟแรกๆยันไฟสุดท้ายนะฮะเหนือธรณีเรียกได้ว่าเป็นเทรนเนอร์คู่บุญของ masato เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าสมัยเหนือธรณีทองราชาชกมวยไทยที่เมืองไทยนั้นแหมฟอร์มดุขนาดไหนนะฮะ มาดูเลยครับยกที่1และยกที่2รวมกันนะครับ นี่ครับแหมวางซ้ายทีหนึ่งครับไพโรจน์ววราพลน้ำเงินครับเหนือธรณีครับแดง ไพโรจน์วางซ้ายยังติด เหนือธรณีขวาทีหนึ่งเบาๆแหมยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อน โดนฮุกซ้ายมาเตะแลกกัน อันนี้เป็นคลิปเป็นไฮไลท์นะครับเป็นช็อตสำคัญของยกที่1ยกที่2นะฮะ วางขวาไปทีนึงครับเหนือธรณี ไพโรจน์เตะซ้ายขึ้นบนครับมายังติดการ์ด แจ๊บมา อย่าให้เหนือธรณีบ้าเลือดนะครับมาเรียกได้ว่าอุตลุดครับบอกตรงๆขีบตีถึงหักศอกมา หักศอกแล้วเอาแล้ววางขวาวางซ้ายขวาซ้ายเนี่ยนะ เริ่มเดินบี้แล้วเหนือธรณี มาโดนไพโรจน์ดักถีบด้วยโอ้โหไร้กาด ซ้ายทีนึงครับไพโรจน์ เหนือธรณีเหนือธรณีต้องให้ เจ็บตัวก่อนครับถึงจะเดินเลยเอาแล้วมาแล้วขวาทีนึง โดนซ้ายคืนหนักๆเลยครับแม่งติดกาดติดเข่า เตะติดอีกทีนึงเอาแล้วเหนือธรณีหมัด แยบ ขวาทีนึงหนักๆนะเอาคืนขวาอีกทีนึง ถีบไม่โดนเอาแล้วหมัดมาแล้วครับเหนือธรณี วงในครับเอาหมัดอัปเปอร์คัต เดินชวนทะเลาะไปเลยครับเหนือธรณี วางซ้ายทีนึงครับไพโรจน์ถีบยันมาไม่อยากให้เข้าประชิดครับเอาทะยานเตะขวาทีนึง หมดยกที่2นะโอ้คนดูนี่เยอะมากครับในตอนนั้นนะฮะ นี่ครับทางฝั่งเหนือธรณีครับติวเข้มโดยครูยอดธงเสนานันท์นะฮะ ครูตุ้ยครับสั่งอย่าเลยครับมา เอาละครับมาดูยกที่3เหนือธรณีเดินจี้ติด ติดแบบเอาแล้วครับหมัดมาแล้ว แทง วงใน แม่พยายามสอดมือจะหักศอกครับยังไม่ได้จังหวะไพโรจน์หนีไปก่อน ขีบได้แล้วตีเอาแรกตี ตีตีเอาหักศอกมาแล้วเอาแล้ว พยายามเข้าประชิดนะ ไม่ให้ห่างเอาระวังครับ จะกระตุกก็เป็นเหลี่ยมมวยครับไพโรจน์ ตอนนี้แลกเข่ากันสนุกสนานไป นี่ถ้าของไม่ดีจริง masato ไม่จ้างไปเป็นเทรนเนอร์นะฮะ ตีเอา เดินลุย เข้ามาโดนแข้งไพโรจน์ โอ้ยโดนเข่าครับ แหมเหนือธรณีนี่เดินบี้ไม่ให้หายใจเลยครับไพโรจน์นี่ก็พยายามหนี ตีกรรมการก็จับเชือกเด้งออกมาเอาไว้หักศอกอีกแล้ว ตีเอา ไพโรจน์ทนได้ไหม เหนือธรณีเริ่มแรงขึ้นมาโอ้โหโดนซ้ายลูกนี้หนักเลยครับเข้าลำตัว ยังหยุดไม่ได้ครับยังหยุดเหนือธรณีไม่ได้ ตามประชิดไปตีเอาแล้ว เอาหักศอกอีกแล้วครับแม่ลูกทีเด็ดเลยครับเอาหักศอกเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นผลนะ เอาแล้วครับไพโรจน์โดนหมัดศอกอีกทีนึงศอกปลายคางเอาเข่าเต็มคางโอ้โห เรียกได้ว่าหลับตั้งแต่น่าจะโดนหมัดโดนศอกแล้วครับโดนเข่าไปอีกทีนึงครับจังหวะที่กำลังย้อยลงไปเนี่ยนะฮะ ก็กรรมการยุติการชก TKO ไปเลยครับยกที่3ครับแหมก้มลงกราบคุณตุ้ยเลยฮะ โอ้โหโหดจริงครับดอกสุดท้ายนี่ โอ้ยดูครับไพโรจน์นี่คือพยายามแบบที่จะไม่ให้ได้ใกล้ประชิดแล้วนะฮะ โอ้ลงเปเลยครับ โอ้ดอกสุดท้ายนี่น่าจะเจ็บหนักเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ โอ้นี่ยังไม่ฟื้นเลยครับ โอ้ดอกสุดท้ายนี่โหดมากครับกรรมการเซฟไม่ทันนะฮะ ดูภาพช้าครับนี่ครับหักศอกขวาครับแม่ ไล่แขนอยู่หลายทีครับกว่าจะได้หักมาครับตามด้วยขวาทีนึงเข้าคาง ดูว่าโดนอะไรฮะ หักเหลี่ยมมาแทงอีกดอกหนึ่ง ขวาค่อมไปศอกอีกแล้วครับนี่ครับเข้ากกหู ศอกอีกทีนึงครับเข้าคางนี่ครับหล่นเลยครับก็กำลังย้อยแล้วก็เข่านี่แหละครับโอ้โห เต็มเต็มคางครับ แม่ดอกสุดท้ายนี่โหดจริงๆครับบอกตรงเลยครับ มาดูภาพช้าอีกทีนึงครับแม่นี่ครับหักศอกแรกครับหักศอกขวา เดี๋ยววันสอดแขนอยู่นานครับนี่ครับแล้วก็จ้วงขวา คือเรียกได้ว่าก่อนที่จะเจอเข่านี่ก็พร้อมที่จะล่วงไปน็อกแล้วนะครับ แม่เจอเข่าส่งท้ายทีนึงนี่ครับศอกนี้ครับต้องล่วงแล้วฮะ แล้วก็ เข่านี่แหละครับโอ้โห ตรงคางกับบริเวณโหนกแก้มนะฮะแม่เรียกได้ว่าดุจริงๆครับเหนือธรณีวอทวีเกียรตินะไอแรดดงครับ ก็ถ้าชื่นชอบสไตล์ในการทำคลิปในการวิเคราะห์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปครับก็มีของดีที่จะนำเสนอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ